ลายภาษาปากันล้ำกันลองมิต้าบิบตั้งเพอาะมาตาหน้าบ่หันทั้งมันสร้าไปเหือกันเพิดเตือนทุกแห่งกันล้ำมีกันดีเขาแต่งมิอยู่ลายภาษาปากโผล่ับเกียสิ่งเศรปาบีบผักไมอดินลัานหน้าคำหอดุลติดมาเพียรได้แล้วก็มีเหือกันละกันมวลมีอยู่เป็นจนสุดห้องไฟของมันเฝ้ากระบอกเหือกันผิดเสียงผิดปัดพิดตำนานอยะกดื่มกันสันเดงจะแต่มีแบบเป็นแบบเป็นต่างๆภาษาลำกับหาตังก็ล่าอยู่ทุ่มไปยินละมาแล้วขับไปสำเนียงเสียงแปลกแล้วล้ำขึ้นที่แรกก็มาโอ้ละวน้องผม่าฟัง ว่าวอนว่าดบนมวลมีบอนตุ่มมวลตัวนับบอนเคงบนยันสี่ํำเรืองนี้ท่านเดินดุงหรือเกี่ยวเดินดุงูหรือเจ้าคนละหนึงหรือสองให้รำขึ้นมาสิมาแถมพอนเดินเดินานกุมสบาน้ำกล่ตัวสองคนใหญ่ยาบ่สองางกะตะมีไม่อยู่ไรมันมีกะเดินป่าสองคนให้ไม่สนนี้ไม่กันเยอะสทโกเดินกะว่ายะตามตูดมากพิษคำผูดตั้งคือมาไทยเล่าเสยงซอยจะมาลำตาวไทยเล่าส้ลำขึ้นมาสิไปเดินดุงสะดุ้งผึ่งกะทั้งทึงนักกะมีเต้นตงกะไปมาแลวกะ สู้ฟังผิดกรรมกับแม่นแต่คำประทางสวยเขาลำซุ้มขำหมิ่นมาเอาลำก่อนเกี่ยวว่าจะเดื้อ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 บ้องเตอได้กะดังได้กะลากระบองเต้หน้าได้กะลาสู้บ้องฟังเดื้อนองคำเล่าเขอบาปเนียงเอือละสรัดบ้องตรีเนงเอือละสรัดบ้องตรีในใบกักบ้องรู้ดิบระบระบ้องเต้หน้าสารบ้องตรีเนียงเอือเนียงเอือเนียงบ้องเนียงเอือกระเดียงเอือเนียงบ้องหนาพุทธินเข่าสองกระเบื้หูเป็นตาเป็นแขนเป็นขาออกมาของ เหมืนลำหอมจันใหญ่ขึ้นกันอันนี้มันซุ่มขเหมียนล่ำดีแมเออมันต่างกันได้เป็นมกับซุ่มเกียวซุ่มเก็กขึ้นกันมากอันเกือแต่เบยแบบตังหลีตังหลีอันเกือแต่เบยแบบเปียนหนักเอาอันเกือบกูดักเศร้ากินขาบเศร้าไปแหงผักป่นเฮ็ดงานไปน้ำจมหิวเขาไปพร้อมซุ่มนี็ดฮัมเพลงกันไปพร้อมซุ่มขายผ้ามาไปอีกจันหนึ่งเรื่อบันไดขึ้นกวกจุ่มกระชุ่มขึ้นจุ่มขึ้นลงโขกคอยก้าคอยไปคอยไป ซุมที่ตายก็เอากันไปปังจยัามาซุมจียังก็ชีกันไปเรื่อยีเรื่อยีเก็กสอนลูกสบาะมันได้ดีล่ะแม่ั่านชูยากกินกล้วยไห้ชูผ้ากันลูกเด้อ่านชูยากได้ลูกไก้ชูชีกันเอา ผาดีผาลัมลัมนีผลัมลัมนีพาะผาลัมกอนลัมลัมนีไผผาลัมกอดดึกเขาแลวกใอเราหลัเาใส่ลัมผีใจลัมลัมาลัมบัดนันสาวนักลัมน้าาลัมบัดดีผาดผเป็นยังสากะาลัมใส่ผาผาลัมตี่วาระพิงซับสเสียงซ่ลอใหญ่ในดุกความเตาเขาใส่กันลัมบิดเจหาได้แม่นสันสับพิงนิงเพลงซับหายับแขนทางดินมัดตุงซุงฟอนดึกก่อนซ้อนได้และเป็นลัมมาสามงจางเม่ลัมนานานเด แม่มาลำดีเขากูต่างคนต่างใด้มาเห็นเขาใสกันผู้สิวอายุมันขวันยื่นไปทักงหนายกแขนขึ้นเบื้องหนึ่งอายุยื่นไปสิบป,ปีผ่ะยกแขนขึ้นอีก้างหนึ่งอายุยื่นไปอีกสิบป,ปีควดกันไม่ไค้นอดอู่หนีสิบไดนใส่รถนัวหน้าคนติดลอยปีคนที่ยกไหลเดียวครับผม ของบุญเจ้าภาพปาดิสร้างน้ากาทับบุญมื่อนีเป็นบุญอย่างนั้นอย่างนอเห็นตาแดงพร้าเข่ามาแล้วแม่สแสดงพราบุญอุ่นทิศวนกุศลแล้วมีบุญอันไหนเอกจะคอยบอกลูกบอกเต่าเสด็จเก้าถือเด้อแต่หลักโอ้ี่บอกกันบุญนมหากระถินอ้อเป็นบุญใหญ่กระถินแมลว่าจะไหนทำมามาหาแมยวมาใหญ่กระถินแล้ว่าไม่สะดึงอาม,มาขึงนย็บผ่านทีบ่อนจะคอยเป็นีนกระถินไ้ บุญญาปสมิงมิติบุญญาปารลกรสมิงปัิทาหนติบานในนังบุญในป็นนาโถในห,หลวงนนรุณคนสมคนสร้างความบุญเพราะได้เิ่งให้พักฒนาบุญสิคำสุขเย็นอนะบาปและบุญคุณนและโทษจะคอยว่ากันไหมออยาวจักรสรบัด Akaya lần đầu tuổi niệm a phân văn bản đầu tuổi niệm a phân văn phân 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 มันกระดาบง่องเสียงของบาองอ้านหลอายิ้มบ่อแข็ยิ้มน,น,น่อ,อ,นนอยจับหวนบวมวันเขาจยู่พ่อบ้านหลายจารย่อยไปสิเป็นจะไหนกนส็สร้างรับผเชี่ยวอยู่พ่อบ้านนี่นะเอาเออบ่ได้อีลาพ่อกระลังนักเตอมบ้านจานปิดคลองปิดหอกแค่กระดังอยักลืมลำ่ำเลืพอพ่อบ้านป้าสะอื้น เดือทางทั้งบุนลำเด้อมีมาัดปวน่วยดินนี่แหละวะนตะบังไห้ปวดาะนะังไห้ะพนตะบังเนวซึ้งทั้งขบตะนละหองตุกใช้ไํลำิงบพอนั่งเดือเป็นเทีดติดตีน้นไป่อยตุกน้ำขอพู้หลายไดความผนเฮ้อมาสองอยบาทให้ขึ้นไปจักสองลอยลานเฮ้ยดูดีพี่แฮงเฮ้เจะยืดอยมันแทลาน้อยได้เพิ่มบุญคุเบิดไปก็ให้ มาใดเข็บถุงมเธอเกาคิดอันไดก็ได้ไหลห,หล่นหลังมาเดินปบาเด้อเอารอน้องที่สายฝนชายอิสระสองผลงานเพลงตามคับหอสมอง